Subaru Signature Car Safety Subaru หนึ่งร้อย Safety ความปลอดภัยที่พร้อมดูแลคุณในทุกขณะการเดินทาง อี พี สอง ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกัน หน้าต่างไฟฟ้ากันหนีบ ประตูท้ายไฟฟ้ากันหนีบ พื้นเหยียบด้านข้างแบบกันลื่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน EyeSight ระบบเบรกป้องกันการเฉี่ยวชน EyeSight ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลน EyeSight ระบบแจ้งเตือนการแกว่งตัวของรถในเส้นจราจร EyeSight ระบบจัดการอัตราเร่งเพื่อป้องกันการเฉี่ยวชน EyeSight ระบบ EyeSight แจ้งเตือนเมื่อรถด้านหน้าเริ่มเคลื่อนตัว ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถถอยหลัง ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบตรวจหาจุดบอด ไฟหน้าที่ปรับตามการเลี้ยว เอส อาร์ เอช สัญญาณหยุดรถฉุกเฉิน ล็อกป้องกันเด็กที่ประตูท้าย การล็อกซ้ำเพื่อความปลอดภัย กล้องมองหลัง จอภาพแสดงมุมมองด้านข้าง ระบบล็อกเครื่องยนต์ Signature Cars เพราะเราคือ Family บริการด้วยใจมอบให้ด้วยรัก ติดต่อสอบถาม ศูนย์สอง สี่ศูนย์แปด เก้าหกหนึ่งหนึ่ง